สวัสดีครับ เพื่อนๆนักตกปลา ทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC นะครับ เช้านี้ก็มาพบกับ Auddy เที่ยวกินบ้านๆนะครับ พอดีเนี่ยครับเช้ามาผมมาตีเงี้ยปลอมนะครับ ก็ไปหาของบัดนี้ฝนตกลิ้นนะครับ บัดนี้เดี๋ยวผมสิพาไป พยายามเบ็ดก่อนเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมทายเปลี่ยนเหยื่อไป เอ้ยสลับฝั่งครับเพราะเอาเขียดจากฝั่งนั้นมาใส่ฝั่งนี้ครับเพราะว่าฝั่งนั้นใส่สองมือบ่กินนะผมย้ายฝั่งนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเช้านี้เป็นเด้ เดี๋ยวผมสิเอาปูไปเปลี่ยนนำ โอ้ยตก นี่ พี่สาวไปใส่ไซครับได้เหยื่อปูมา นี่ผมก็ฝนตกลิ้นนะครับ ว่าจะตีเหยื่อปลอมก็ กำลังสิมาอันนี่ก็ ดูดฝุ่นฝนตกเสยนะครับมื้อนี้ โอ้สาดทั้งนี้นะ ไอ้พวกเต้นพวกอย่างผมก็เก็บของแล้วนะครับ ถ้าฝนตกแบบนี้ต้องแก้ไอ้ตัวเต้นนี่ไหมครับ ผมก็สิใส่เหยื่อปูเมื่อคืนนี้ใส่เขียดนะครับ เขียดมันเหลือ อันนี้สิเป็นปูน้อยนะ เหยื่อปูน้อย ผมก็สิลงไปยามครับ ฝนก็ตกนิดนึง เดี๋ยวพาไปยามเบ็ด ไอ้นี่ กระชังที่ใส่ไว้ครับ ยังมันยามเลยเมื่อคืนนี่กุ้งหลายอยู่ เดี๋ยวกลับมาก่อน ไปยามเบ็ดเนี่ยครับ ย้ายเบ็ดมา เอาฝั่งนั้นบ่กินนะ มาฝั่งนี้ ก็ย้ายมาฝั่งนี้นะเพราะว่าฝั่งนี้ปลามันมาดี นี่ครับย้ายเบ็ดมา นี่ เอาคือหมูสั่น เอาเดี๋ยว เห็นบ่ เอาหมูไปเล่นสิบ่ เดี๋ยว เอาแล้วบ่ มีน้องบ่นะ โอ้บ่อยู่ครับ นี่ หลุด ปลาหาวแต่เช้า เมื่อคืนนี้ได้ไปตัวนึง วันนี้คันนั้นเงียบโอ้มันหลุด ถือปากไว้แล้วหลุดสะบัดหลุดได้ เดี๋ยวมันรอดไปเนาะ เนี่ย หลุดได้ เดี๋ยวตัวตายนี่ปลาดุกเอ้ยปลาค่อมันสิบ่กินนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนนี่ครับ ว่ามันเอาแล้ว เปลี่ยนเป็นปูแทนนะครับ ถ้าจะเอาปลาค่อเนี่ยมันต้องปูเนี่ยครับกอเนี้ยปู นะครับเวลากอนะครับข้างๆ นะครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ครับ เพื่อนๆไปลองใส่ได้นะครับ แล้วกอเนี้ยปูนะครับกอข้างๆเนี่ยมัน ชัดบ่ นี่ที่มีข้างๆเนี่ยเฮาเหลียวเบิ่งปุ๊บมันสิเห็น สีขาว กออย่าให้ไปถูกเนื้อมัน นี่ครับ ค่อยๆดันขึ้นนะ นี่แท้งนะครับ นี่แตก เนี่ย ลักษณะเนี่ยครับการกอมันนะ มันจะอยู่ลักษณะนี้ ปูมันสิบ่ตาย บัดนี้ เวลาใส่ปูเนาะ ต้องเคลียร์มันแป้นนิดนึงเพราะว่าอย่าให้ปูมันไต่ขึ้น ถ้ามันดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ บ่ได้ทารุณนะครับแต่ว่ามันเป็นวิธี อีสาน หาอยู่หากินนะครับ เนี่ยครับกระเดวกระเดว ส่วนตัวตายเนี่ยเดี๋ยวสิเอาไปใส่คันอื่น คันนี้ยังอยู่ ต้องสลับมาฝั่งนี้เพราะปลากินฝั่งนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่า ใส่ฝั่งนั้นเนี่ยใส่สองมือบ่มีปลากินจักตัวเลย ปลามาฝั่งนี้เบิด เอ้า ไอ้นี่เอาอีกแล้ว อยู่เอ้ยอยู่ เห็นบ่เห็นบ่ อยู่นะอยู่นะ นี่เกือบตายเห็นปะ เอาเขียดตายใส่ น่าจะเป็นปลาดุกนะ พอรู้จะพอรู้ ขึ้นแล้วก็ได้มั้ง นี่เรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม บอกแล้ว เทคนิคการใส่ปลาค่อกับปลาดุก สิบ่คือกันครับ ถ้าปลาดุกเนี่ย โอ้ เขียดอยู่เด้อล่ะ ปลาดุกใส่เหยื่อ เหยื่อตายนี่ครับ เหยื่อที่มันตายจั่งซี้อย่าดึกถิ่มครับ เหยื่อเป็นน่ะใส่ให้มันลอยน้ำ แต่เหยื่อตายน่ะใส่ให้มันจม โอ้ ปลาดุกเด้อนี่ อย่าพลาดพลั้งนะครับ ปลาดุกนี่ปลาดุก นะครับ ผมมาย้าย มาเปลี่ยนเหยื่อบางตี 3 ครับ ตื่นขึ้นมาปวดเข้าห้องน้ำ ก็เลยสลับฝั่งกับฝั่งนี้ แล้วก็สลับฝั่งแล้วก็ปลาตาย เอาเหยื่อตายมาใส่คันนี้ไว้ มีเหยื่อตาย คือเมื่อกี้ครับ มันบ่แม่นท่าที่ถูกต้องนะเนี่ย ปลดเบ็ด คันบ่จับจั่งซี้ก็ย้านเงี่ยงมันครับ ย้านเงี่ยงปลาดุก มื้อนี้ก็ได้สองตัวนะครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง เมื่อคืนเนี่ยเอาไปแล้ว เช้ามาได้ปลาดุก แต่สวิงแบบนี้บ่ดีนะ มันข้องปลา บ่แม่นข้องปลา มันข้องเงี่ยงเบ็ด ปกติผมจับปลาดุก ผมจับท่านี้ครับ พอจับท่าอื่น ย้านเงี่ยงมัน เห็นน้าท่านหนึ่งนะครับ แกจับปลาดุก ผมย้านนำ นี่ครับ บ่แม่นปลาดุกเลี้ยงนะครับ เบิ่งสีน้ำก็นี่ บ่แม่นได้เมกนะ สดๆ เลยแหละ ตอนแรกมาเบิ่งคันนั้นนะครับ หลุด น่าจะปลาค่อคันนั้นนะครับ เพราะว่าใส่เหยื่อเป็นเหยื่อลอยน้ำ อันนี้เหยื่อจม ปล่อยนะครับ บ่ไปไสแล้วบัดนี้ อันนี้ก็ ล้างมือก่อน ครีมนี่ ครีมสแตนเลส น็อตสนิม นี่ ชุบน้ำได้ มันย้านสนิมนะครับ ครีม เนี่ย ที่เสียบเหยื่อ มันคาวปลาครับ มันถืกกินกันสิบ่มา ล้างมือดีๆ ก่อน แล้วเสียบเหยื่อเป็นนะครับ เวลาเสียบเหยื่อตายครับ เสียบอย่างนี้ เสียบนี่ก็ได้ เสียบค้างขึ้นไป มันจั่งสิบ่หลุด แล้วหมุนขึ้นไปครับ เนี่ย อ้อมลงไป เสียบตูด เพราะถ้าเราเสียบแต่ค้างซื่อปุ๊บ เวลาอันเหยื่อตายนะครับ เวลาปลากินนะครับ เวลาปลากินปะ มันสิหลุด นี่ครับ จั่งซี้ มันมีหลุดเลย คาปุ๊บไป เบ็ดก็อยู่นี่ ซ่อนคมเบ็ดไว้ เนี่ย สิกลืนเลยแหละ อยู่นี่ได้สองตัวนะครับ เหยื่อใส่แบบเดียวกัน เนี่ย ถ้าปกติเหยื่อเป็นบ่ครับ ให้ใส่ลอยจั่งซี้ ให้ลอยแบบนี้ นี่ครับ ลอยแบบนี้ แต่เหยื่อตายครับ ใส่แบบนี้ เพราะปลาที่มันกินต่ำมันมีปลาดุก ปลาไหล เนี่ย ปลาค่อบ่มีทางว่าสิไปกินแปะพื้นนะ เบ็ดทางพุ้นผมย้ายมาเกือบเบิดแล้ว มันสิอยู่นี่เบิด ก็หมานครับ หมานไผหมานมันคือว่า สิว่าปลาในบ่อก็ซ่างครับ เพราะว่าบ่อบ่ได้เลี้ยงปลาดุก บ่ได้เลี้ยงปลาค่อครับ มันบ่ต่างกับธรรมชาติ บ่อเลี้ยงปลานิลกับปลาตะเพียนครับ เนี่ย เบ็ดแปดคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประจำการอยู่ฝั่งนี้ห้าคันนะครับ อีกสามคัน เดี๋ยวนะ โอ้ อีกสองคันอยู่นี่ เดี๋ยวสิเอาเข้าประจำการไปแล้วนะครับ สองคันอยู่นี่ เดี๋ยวสิเอาปลาเก็บก่อนนะครับ นี่คีมพับเก็บง่าย ต้องใส่ไก่กันนะครับ คือเก่าครับ นี่ ตัวปู เสียบเข้าไป กอข้าง หมุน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 ครับ อย่าให้ดองมันแตก เพราะมันไม่ตาย ปึ๊บ ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่อง เนี่ยมันพ่นน้ำหลายนะครับ เนี่ย มันลอยแค่ตุ๊ป่องตุ๊ป่อง เคลียร์นิดนึงก็ได้ เคลียร์หลายมันตกใจปลา อันนี้เขียด ที่จัดเลย นี่เขียด เดี๋ยวใส่ปูอีกหลังหนึ่งนะครับ เขียด ใส่ปูอีกหลังนึงนี่ เอาน้องนวลเข้าประจำการแล้ว เอ้ย นี่มือ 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 เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น ลูกพี่ เออ เจ็บ เจ็บ เดี๋ยว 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 ปล่อยแล้ว เดี๋ยวปล่อยแล้ว ใจเย็นๆ เออ นี่ ทำงานแล้วมั้งอะ เสียบดีๆ นะครับ ปลาค่อมีตัวใหญ่ เบ็ดมันอ่อนนะครับ ดี ซื้อมา 10 คันนะครับ ทีมงานเฮ็ดหักไปคันหนึ่ง ผมเฮ็ดหักคันหนึ่ง เหลืออยู่แปด เบ็ดอีกคันหนึ่งไปไสหาบ่เห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คันหนึ่งอยู่ไสวะ เบ็ดอีกคันหนึ่งหาบ่เห็น เอ๊ะ มันมีแปดคัน เอาไว้ไสคันหนึ่งเนาะ ภาษาเบ็ดแปดคันยังหลงหมด เอ้า เนี่ยนะครับเหยื่อปู ส่วนมากถืกปูนะครับปลาค่อตัวใหญ่ เอาละครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไปส่ำนี้นะครับอันนี้ใส่เบ็ดนะครับ ใส่เบ็ด ก็ทำในบ่อเจ้าของแหละครับแต่ว่าปลามันบ่ได้เรื่อง สำหรับท่านใดที่ชอบแบบคลิป หาอยู่หากินแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตามกด ไลค์กด แชร์ให้ผมเนี่ย ครับฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ ช่อง Auddy เที่ยวกินบ้านๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ